จะกดยังใกล้แล้วใกล้แล้วจะไปหาที่อยู่เนี่ยเอาที่ไหนดีล่ะเนี่ย ว่าจะไปกดกับพี่เขาอะ Neverwinter โอเค มาเลยเนี่ยพี่มาเรียกน้องมา สรุปว่า10โลแรก Fuxuan ออก <laughs> แต่ก็อยากได้ Fuxuan เอาก็ทีเผลอไปเลยดิ เอ้ยอ้าวนั่นไงล่ะ10โลออกจริงด้วย <laughs> เวละ <laughs> ขอน้องลิงก์ได้ปะ <laughs> ก็ดวงดีเกินอะดิเออ นั่น อ่าเกินไป <laughs> ทีเผลอเป็นไงล่ะเผลอจริง ตัวเองก็เผลอเนี่ยโอ้ อ่าต่อโอ้ <laughs> เผลอจ้า เอาอีกสักรอบหนึ่ง เก็บให้อาจารย์อ๋อ ขอเถอะ ตัวเดียวเองไม่ <laughs> ยอมใจ เฮ้ย ไม่เป็นไรเรายังเหลือเยอะ <laughs> เยอะเฮ้ยมันไม่ออกอะ คิดในแง่บวกใช่ไหมโอเคโอเคกดไปแค่30เองเออเออ มามาโลนี้แหละออกแน่ เออ อืม เฮ้ยมันออกยากจังอะ ขออีกสักเหลืองขออีกสักม่วงดิ เฮ้ย ก็เกิน หรือว่าที่ตรงนี้มันไม่ดีวะ <clears throat> เราไปหาถ้ำมังกร ออกแน่ออกจากเกมปิดไลฟ์เจอกัน จริง <clears throat> จริงแล้วมันจะออกอีกสักทองอะเนี่ย ถ้ำมังกรช่วยด้วย เย้ย ออกแน่ เออ เปิดให้มันมีการันตีเดี๋ยว Fuxuan จะออกอีกตัวปะเนี่ย <laughs> ก็อยากให้มันมีการันตีอยู่นะ <laughs> อันนี้50โลแล้วน้องน้องไม่ออกอะเปล่าออกรัวๆเลย มังกรล่างสุดไม่ใช่ตรงนี้ อ๋อได้ได้ แต่เรามาผิดที่ใช่ไหม เรามูผิดฝั่ง เฮ้ย ทำไมมันออกม่วงแค่อันเดียว ไม่ยอมแล้ว เจ้ามังกร อ้าว สุดแล้ว ทำไมออกแต่เปล่าน่ะ ไม่เข้าใจ <laughs> โอ้ เอาเหอะ เยอะ หมด แล้วมันออกม่วงแค่อันเดียว จาก100โลเนี่ย เหลือ40 <laughs> ไม่ออก ไม่ออกน้องลิง ออก Fuxuan 1ตัว เปล่า อ่ะ ทออีกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ยัง 60แล้ววะ 60โลแล้วเนี่ย สู้ตาย <laughs> หรือวันนี้มันไม่ใช่วันของเรา <laughs> คุณ โอ้โห โอ้โห เกินไปปะ ออกทุกตัวยกเว้นลิงอะ เฟื่องฟูไม่ใจเดียวกับเราเลย เฟื่องฟูใจร้ายอะ อย่างเยอะครับ อ่ะ 6 70อ่ะ โลหน้านี่ออกทองแล้วนะ ไอ้จะฮึบ ไม่ออก <laughs> โลหน้านี่ทองแล้วนะคุณ เรารีวิว Fuxuan เก็บการันตีไปเลย กลัว Fuxuan มันหลุดมาอีกอะดิ เอ๊ะ ไม่ออกมาจริงๆหรอ จริงนะ <laughs> ผมเชื่อคุณนะ ตัวหลุดอ่ะไม่ อ๋อ กำ ตัวหลุดไม่ออก ขอน้องลิงสักตัวได้ป่ะ เออ 2ทองแล้วเนี่ย อืม เยอะ แล้วก็น้องลิงก็ไม่ออก 2ทองแล้ว 90โล ลิงไม่ออก หมี ด่วน ด่วน ไหน แจ้ง แจ้งปัญหา กาชามีปัญหาค่ะ เกมมา ไม่ออก เฮ้ย หรือว่าน้องเขาชอบที่หนาวๆนะ พาไปที่ที่มันมีหิมะเลยอะ ไป หมดแล้วเนี่ยคุณ จะเอาที่ไหนไปกดอาจารย์ เอ้ย ทอง เดี๋ยวนะ ทองอีกแล้ว เออ ขอรูเลต ขอรูเลต <chuckles> อะไรอ่ะ ขอลิงก์ดิ นี่ เดี๋ยว E2 ร้อยเท่าไหร่ 120 โล ผู้ชน E2 <chuckles> คนดูจะเป็นลม หมดแล้วไม่มีให้กดแล้ว เอ้ย ทองอีกแล้ว <laughs> พอเหอะ เฮ้ย โบเนีย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เราไม่ได้น้องลิงด้วยนะ อูแบบถามจริง หมดละ จะบ้าตายขอแบบนี้บ้าง หมดแล้วอ่ะ 120 โล Fuxuan E2 โบเนีย E0 ไม่ ลิงไม่ออก คุ้มก็ได้วะ คุ้ม คุ้ม อ่ะ อย่างน้อยก็มีการันตี เอ้ย ไม่ออกจริงคุณ เออ ไม่ออก ไม่ออกจริง มันไม่มีน้องลิงในตู้เรา โอเค น้องลิงเราไม่ได้ ใบกาชาเราหมดแล้ว ก็เกินไปอ่ะพี่ <chuckles> เข้ามาดูก็ออกทองรัวๆเลยครับอ้าย <chuckles> อ้ายก็งงกับน้อง <chuckles> จะหา4ดาวทำไม5ดาวมันออกมาแล้ว ทำไม5ดาวมันออกอย่างเดียวเลยไม่เข้าใจอ่ะ โอเค เราไม่เอาน้องลิงก็ได้ ผลประกอบการ เปเล่ เปล่า เปเล่ เปล่า E 100 E 20อะ E 20 8พลังงาน <chuckles> Fuxuan E2 <chuckles> ตั้งไว้เดี๋ยวผมยืมใช้ โอ๊ย โบเนีย E0 กูรูกูรู E100 นะ เออ E6 E6 ตัวไหนอีก แล้วก็น้องฮุกอะ E6 ไปแล้ว ที่ออกมาเมื่อกี้ คือไม่มีอะไร แต่เปล่าน่ะ ออกบ่อยมากๆเลย ทุกคน คิดแง่บวกไว้สิ บวกก็ได้ อย่างน้อยก็มีการันตี ไปกดอาจารย์ต่อไง เราก็เก็บให้ได้สัก 70 โลอะ <chuckles> แล้วรอดูน้องลิงเขาจะไปออกตู้หน้า เชื่อไหม